แชร์ประสบการณ์วิธีขอวีซ่าเที่ยวยุโรป เก้าสิบ วัน และได้วีซ่าเชงเก้นรายปีทำได้ยังไง ในคลิปนี้ออฟพูดถึงวีซ่าท่องเที่ยวท่องเที่ยวเลยนะครับ ท่องเที่ยวก็คือเราจะต้องมีการทำแผนการเดินทาง แล้วก็การทำใบจองโรงแรมส่งให้สถานทูตดู การที่จะได้วีซ่าท่องเที่ยวถึง เก้าสิบ วันตามที่บอกนั้น ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ขอก็คือออกเงินเอง ไม่ได้มีผู้ค้ำประกันนะครับ ซึ่งแตกต่างกับวีซ่าอีกประเภทหนึ่งก็คือ ซึ่งจะได้ง่ายกว่ามากวงเล็บถ้าเรามีคนค้ำประกันอยู่ยุโรปก็คืออ่าวีซ่าเยี่ยมเยียน อันนั้นถ้ามีคนค้ำประกันเนี่ย เก้าสิบ วันไม่ยาก แต่คนท่องเที่ยวคือรันทด คือเพราะว่าไปก็ได้น้อยออกเงินเองนะครับ เผลอๆบางทีจำนวนวันน้อยยังไม่ผ่านอีกอะไรอย่างนี้ ทีนี้ตัวคนพูดเองเนี่ยก็เพิ่งจะผ่านวีซ่าเชงเก้นแบบ เก้าสิบ วันท่องเที่ยวมา โดยที่เราไม่ได้มีงานประจำ แล้วก็เรายังขอเป็นแบบรายปีอีกด้วย คือทั้ง เก้าสิบ วันด้วย แล้วก็ขอรายปีอีกด้วย แต่ย้ำก่อนนะครับว่าวันนี้คือเป็นการขอแชร์หลักการ แชร์หลักการว่าเรามีแนวคิดยังไงถึงได้ เก้าสิบ วันท่องเที่ยว แล้วก็ยังได้เป็นรายปีอีกด้วยนะครับ เอาขอรายปีก่อนนะ คือเอาเคยมีพูดถึงคลิปนี้แล้ว วีซ่าเชงเก้นรายปีต้องทำยังไง ซึ่งแน่นอนว่าจะได้ครอบคลุมถึงทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน ก็คือเขามีหลักการของเขาอยู่แล้วว่าวีซ่าเชงเก้นรายปีเนี่ยก็คือเราควรจะต้องไป ยุโรปมาแล้ว คือเขตเชงเก้นมาแล้วอย่างน้อยสองครั้ง ถ้าไปครั้งแรกเนี่ย ครั้งเดียวแล้วมาขอรายปีส่วนมากมักจะไม่ได้ อ่า ไปมาแล้วอย่างน้อยสองครั้ง เสร็จแล้วก็อาจจะเขียนจดหมายขอ แยกต่างหากจากจดหมายแนะนำตัวเลย ซึ่งเดี๋ยวจะมีพูดถึง แต่ถ้าเกิดใครที่ไปบ่อยมากๆเข้าเกณฑ์ของเขาอยู่แล้ว ซึ่งมีพูดในคลิปนี้นะครับ ใครไปแบบเข้าเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วเนี่ย บางทีเขาก็ให้มาอัตโนมัติ แต่ก็ต้องไปหลายครั้งมากแล้ว แต่เกิดเพิ่งไปอย่างเนี้ย อย่างตัวคนพูดก็ก่อนหน้านี้เพิ่งไปแค่สองครั้งเอง แต่ตอนนี้เราอยากได้รายปีเราก็เขียนจดหมายขอไปด้วย เราก็ได้มาด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาคือการขอวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่คงไม่ได้อยากจะขอถึง เก้าสิบ วันหรอกใช่ไหม แต่สมมุตินะ สมมุติเพราะว่าเราเนี่ยตัดสินใจลองทำสิ่งนี้ดู ซึ่งมันเป็นอะไรที่ คือถึงแม้ว่าเราจะเคยได้วีซ่าเชงเก้นมาแล้วสองครั้งเนี่ย เราก็หวั่นๆ ยังหวั่นอยู่ เพราะว่า เอ่อ เงื่อนไขการทำงานของเราเปลี่ยนไป คือเราไม่มีงานประจำเลย นะวันที่ขอวีซ่าก็คือทำอาชีพอิสระ แล้วก็ เราไม่เคยไป เก้าสิบ วันมาก่อน เราก็คือเคยไป สามสิบ วัน แล้วก็ สี่สิบ กว่าวันนะครับ ก็แถมยังขอรายปีอีก ทำให้เราหวั่นใจมากว่า อ่า นอกจากจะโดนให้ไม่ผ่านแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำงานประจำแล้วเนี่ย ยังไอ้เรื่องจำนวนวันที่ขอไปแบบโลภมาก แล้วก็ขอรายปีเนี่ยมันจะได้ไหม ปรากฏว่าได้ ก็คือสรุปว่าวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย สิ่งที่เขาดูเป็นหลักเลยก็คือเรื่องเงินสำคัญที่สุด คือนี่คือความเข้าใจของตัวเองนะครับ ถ้าเงินเราพอนะ ตามเกณฑ์ของเขาอะ เรามีโอกาสผ่านสูงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเงินเราไม่พอ มันก้ำกึ่งมากเขาก็จะไปดูเรื่องอื่น อย่างเช่นเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าเรื่องของงานอะไรอย่างนี้ ฉะนั้นคนที่มีงานประจำถึงแม้ว่าเงินในบัญชีจะไม่เยอะก็สามารถผ่านวีซ่าเพราะว่าถ้าเงินไม่พอเขาหรือเงินมีน้อยเขาก็จะไปดูเรื่องงานด้วย คือเขาดูภาพรวม แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างของเราเนี่ยไม่มีงานประจำฉะนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องเงินกับเรื่องทรัพย์สินเป็นหลัก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินแล้วเราจะขอวีซ่าท่องเที่ยวไม่ได้เสมอไป เงินเนี่ยนอกจากเราเอาเงินตัวเองคือหลักฐานการเงินตัวเองแล้วเนี่ยเรายังสามารถมีสปอนเซอร์ ซึ่งกรณีวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องมีใบจองโรงแรมใช่ไหมมันก็จะต่างกับเยี่ยมเยียน เยี่ยมเยียนส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่อยู่ที่นั่น ประเทศนั้นเลยอ่ะคือเยี่ยมเยียนเขาก็จะ fix ตายตัวว่าเราจะต้องไปประเทศนั้น เพราะว่าคนประเทศนั้นเขาจะทำใบการันตีมาได้ ใบรับรองค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ส่วนใหญ่สปอนเซอร์สำหรับท่องเที่ยวก็คือจะเป็นคนใกล้ตัวที่อยู่ประเทศไทยเหมือนกัน หรือเป็นคนต่างประเทศก็ได้ แต่ว่าส่วนมากมักจะไม่ใช่เอ่อไม่ใช่คนประเทศนั้นที่เราจะขออย่างเช่นเอ่อสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวสเปน แล้วก็คนค้ำประกันไม่ได้อยู่สเปนอยู่เยอรมนี แต่จะชวนกันมาเที่ยวสเปน ฉะนั้นคนที่อยู่เยอรมนีก็สามารถมาค้ำประกันเรื่องของการเงินให้ได้ โดยส่งหลักฐานการเงินของเขาเอง แล้วก็ต้องทำจดหมายสปอนเซอร์ว่าจะออกค่าใช้จ่ายให้เพิ่มเติมจากจดหมายแนะนำตัวนะครับ คือสรุปว่าเรา ออกตังเองถ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่เกิดเราไม่มีเงินมากพอแล้วก็คือหาสปอนเซอร์เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นคนอื่นเป็นแฟนหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เขาสามารถส่งหลักฐานการเงินของเขา แล้วก็จดหมายสปอนเซอร์ว่าจะออกเงินให้เราได้ ทีนี้หน้าจอนี้ก็คือเกณฑ์การเงินของแต่ละประเทศที่ว่าเป็นแนวทางการคำนวณว่าเอ่อถ้ากรณีเราออกเงินเองหรือคนอื่นออกให้เราก็ตามนะครับว่าจะต้องใช้การเงินเท่าไหร่สำหรับแต่ละประเทศ ซึ่งตรงนี้ออฟจะลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ เราก็เลื่อนมาดูว่าประเทศที่เราจะไปเนี่ยเราจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่นที่ออฟไปขอเนี่ยนะครับ ถือว่าเกณฑ์ค่อนข้างโหด ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่าเขาจะต้องใช้เกณฑ์ตามหน้าจอนี้ ก็คือหนึ่งร้อยฟรังก์สวิส ก็ประมาณสามสิบห้าละกัน สามสิบห้าบาทได้หนึ่งฟรังก์สวิส ต้องหนึ่งร้อยฟรังก์สวิสต่อวัน ก็คือวันละ สามพันห้าร้อย ฉะนั้นเราขอเก้าสิบก็คูณกันไป แล้วเราไปสองคนอีกต่างหาก สามีภรรยาก็คูณกันไป นะครับ อันนี้ก็คือเกณฑ์ที่ค่อนข้างโหด แต่ประเทศอื่นก็แล้วแต่ว่าเราจะไปประเทศไหน เอาอีกสักบางตัวอย่างอย่างของนอร์เวย์ก็นี่จะใช้ประมาณห้าสิบสี่ยูโร ห้าสิบสี่ยูโรก็ประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ต่อวัน อ่ะ ก็ วีซ่าท่องเที่ยวไปกี่วันก็คูณกันไป ก็คือถ้าเกณฑ์เงินผ่านอย่างอื่นก็ไม่ต้องห่วง อย่างของเยอรมนีจะใช้ สี่สิบห้า ยูโรต่อวันก็ตีไปสัก สองพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ สองพันสองร้อย ก็คูณจำนวนวันใช่ไหมนั่นก็หมายความว่าถ้าเราเรามีสปอนเซอร์คือคนใกล้ตัวหรือใครก็ตามที่ออกให้เขาก็จะต้องมีประมาณนี้ด้วยเหมือนกันก็คือ สี่สิบห้า ยูโรคูณจำนวนวันที่ไป แต่ทีนี้ถ้าเราไปน้อยวันใช่ไหมครับเราก็สมมุติไปแค่สิบวันอย่างเงี้ยเหมือน สองพันสองร้อย ต่อวันคูณสิบวันโอ้มี สองหมื่น กว่าบาทเองคือมันเหมือนจะดูน้อยใช่ไหมก็คิดว่าอันนี้คือคิดเองเฉยๆเราอาจจะต้องบวกค่าตั๋วเครื่องบินกับค่าโรงแรมคร่าวๆสักวันละ สองพัน ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นโอเคเพราะ สองหมื่น มันดูเหมือนจะน้อยไปหน่อยนะแต่เกิดใครไปจำนวนวันเยอะอะอย่างเช่น เอ่อ สี่สิบ ห้าสิบ เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยก็เอาแค่ตัวเลขเนี้ยแล้วคูณจำนวนวันก็พอไม่ต้องบวกเครื่องบินกับโรงแรม แล้วก็เรามาต่อที่เอกสารอื่นๆนะครับอันนี้ขอเอาเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวนะเอ่อเอกสารทั่วไปอย่างเอกสารของสถานทูตหรืออะไรประมาณเนี้ยมันต้องทำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ อย่างแรกเลยก็คือตัวประกันการเดินทางเราก็ต้องซื้อครอบคลุมตามจำนวนวันที่เราไปอยู่แล้วใช่ไหมอย่างถ้าไปเก้าสิบก็ต้องซื้อเก้าสิบเพียงแต่ว่าอันนี้คือไม่ไม่ได้บอกว่ามันเกี่ยวกันนะ <laughs> เพียงแต่ว่าเราก็อยากจะได้วีซ่าแบบรายปีเราก็ประกันเนี่ยสามารถซื้อได้สูงสุดหนึ่งปีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน GoNoGuide นะครับตอนนี้เราสามารถซื้อประกันการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็คือได้จากหน้านี้เลย gonoguide dot com slash support นะครับถ้าวีซ่าไม่ผ่านก็คืนเงินได้ส่งใบปฏิเสธวีซ่ากับตัวกรมธรรม์ให้เขานะครับมาคลิกที่ลิงก์นี้ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อ ก็คือถ้าเราจะขอรายปีก็อาจจะลองดูว่าซื้อเป็นประกันรายปีไปนะครับก็จริงๆมันราคามากกว่าเก้าสิบวันแค่ไม่เท่าไหร่เองก็ถือว่าคุ้ม แล้วก็ต่อมาก็คือตั๋วเครื่องบินนะครับที่ใช้ขอวีซ่าเนี่ยอันนี้เอาแค่ใบจองก่อนได้นะครับไม่ต้องจ่ายจริงนะเอ่อก็ย้ำว่าอย่าซื้อตั๋วเครื่องบินของจริงเพื่อไปขอวีซ่าเพราะว่าเขาไม่ได้ดูว่าเป็นของจริงหรือไม่จริงหน้าตามันไม่ต่างกันเลย สถานทูตหลายๆแห่งยังย้ำด้วยซ้ำว่าอย่าซื้อตั๋วจริงเพราะว่าถ้าวีซ่าไม่ผ่านเขาไม่รับผิดชอบใดๆครับถ้าเพื่อนๆมาค้นใน channel ของเรานะครับพิมพ์คำว่าตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าเราก็จะมีอยู่สักสามแบบนะครับก็คือจองด้วยตัวเองไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยลองดูตามคลิปพวกนี้ได้นะครับพิมพ์คำว่าตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าใน channel ของเรา ต่อมาก็คือใบจองโรงแรมนะครับอันนี้แนะนำก็คือเราจะต้องจองโรงแรมให้ครอบคลุมตามจำนวนวันที่เราไปแล้วก็ครอบคลุมตามตั๋วเครื่องบินคือบางทีถ้าเครื่องบินที่เราทำใบจองเนี่ยนะคือแสดงว่าเราต้องทำใบจองตั๋วเครื่องบินก่อนแล้วค่อยมาจองโรงแรมเพราะว่าบางทีมันจะลงตอนดึก แล้วบางทีเราก็เออดึกคงไม่ต้องจองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็กว่าจะผ่านตม.ก็อาจจะเลยเที่ยงคืนไปแล้วแต่ต้องทำด้วยฉะนั้นลงเครื่องบินที่ประเทศปลายทางวันไหนก็ทำใบจองตั้งแต่วันนั้นเลยเพราะว่าเคยมีแล้วก็คือวีซ่าไม่ผ่านเพราะว่าใบจองวันแรกไม่ได้ทำวันที่ลงเครื่องบินอ่ะนะฉะนั้นต้องเอาตั้งแต่ ตามตั๋วเครื่องบินเลยตั้งแต่วันแรกที่ลงเครื่องเลย แล้วก็ถ้ามีหลายคนก็คือในใบจองโรงแรมจะต้องระบุชื่อทุกคนในใบจองโรงแรมด้วย ในระบบของที่จองโรงแรมเขาจะมีสามารถเติมชื่อได้นะ ลองลองดูนะครับ มันจะเติมได้อยู่ แล้วก็ถัดมาคือ itinerary แผนการเดินทางอันนี้สำคัญมาก สำคัญมากยิ่งถ้าขอจำนวนวันเยอะยิ่งต้องทำ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ส่วนตัวเราจะทำแบบนี้ ก็คือทำแค่เป็นตารางเฉยๆนะ ก็คืออย่างในนี้เราก็ตามตั๋วเครื่องบินเลย ลงเครื่อง คือคือสถานทูตเขาไม่ได้บอกให้ทำแบบนี้นะ แต่ส่วนตัวทำอย่างนี้มาตลอด ก็วีซ่าก็ผ่านทุกครั้ง คือไม่ได้ผ่านเพราะว่า itinerary แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาเข้าใจว่าเราจะไปเที่ยวจริงๆ เพราะถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็เขาก็ไม่ไม่เห็นภาพว่าเราจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงบ้างใช่ไหมก็คือเราก็ทำแค่ว่าโอเคเราก็พักวันนี้เราก็พักเมืองไหนประเทศอะไร แล้วก็เรื่องของระบบขนส่ง คืออันทางขวาสุดเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่เพราะว่าบางที่เขาก็ระบุว่าเออเดินทางด้วยโหมดอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ทำเผื่อๆมันกันไป แล้วก็แต่ละวันก็คือจะมีระบุว่าไปเมืองไหนบ้างใช่ไหมถ้าไปวันไหนไปกลับก็ประมาณนี้ แล้วก็ที่เที่ยวสำคัญนะครับ แล้วก็เพียงแค่พิมพ์ใน Google ว่าอ่าอย่างลิสบอนโปรตุเกสเนี่ยลิสบอน attraction อะไรเงี้ยก็จะมีเว็บที่เขารวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แค่เติมชื่อเท่านั้นเอง ของเรา เก้าสิบ วันนี้จะโหดมาก เพราะว่าจำนวนที่เราทำนี่มันจะเยอะเลยนะครับ การทำเป็นตารางนี้ก็จะดีตรงที่ว่าเราก็จะสามารถจองโรงแรมไม่ผิดพลาด <laughs> เพราะบางทีแบบว่ามันเยอะจนตาลายก็จะอาจจะมีพลาดก็ได้ว่าจองวันไม่ตรงกับที่ของจริงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถเช็คได้ง่ายว่าเราจะจองโรงแรมได้ครบถ้วนตามที่เราระบุเอาไว้ไหม แล้วก็ส่วนตัวก็คือทำรูปแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับนะ เพราะว่าครั้งแรกๆก็ไม่ได้ทำ แต่หมายถึงว่าถ้าเราทำได้มันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสอีกจิ๊ดนึงนะครับ ก็คือเราก็จะเป็นผังว่าเออสตาร์ทที่ไหนแล้วก็ไปต่อที่ไหนบ้างทำแค่นี้ แค่โยงลูกศรแค่นี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมาก เมื่อกี้คือประกันแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็คือเอกสารแนะนำตัวต่างๆนะ อย่างแรกเลยก็คือจดหมายแนะนำตัว ถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวยิ่งจำเป็นเลย จำเป็นต้องทำ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความมั่นใจของแต่ละคน บางคนก็บอกว่าไม่ได้เขียนละเอียดอะไรเลยอ่ะแต่อย่างของพวกเราเนี่ยคือไม่ได้ทำงานประจำ เราต้องบรรยายให้เขาเห็นภาพว่าเราทำงานอะไรบ้างอย่างละเอียดในจดหมายแนะนำตัวนะครับ แล้วก็ใบรับรองการทำงาน ถ้าเกิดว่าทำงานประจำนะครับ ก็คือต้องระบุตำแหน่งงาน วันที่เข้าทำงาน จำนวนปี เงินเดือน วันลา คือลากี่วัน กลับมาทำงานวันไหน แล้วก็กรณีของคนที่มีสปอนเซอร์อ่าถ้าเกิดใครออกเงินเองก็คือแค่นี้จดหมายแนะนำตัวใบรับรองงานอ๋อแต่เกิดทำธุรกิจก็คือเป็นเปลี่ยนจากใบรับรองการทำงานก็คือเป็นทะเบียนพาณิชย์หรือว่าทะเบียนบริษัท ถ้าเกิดใครที่มีสปอนเซอร์อาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ หรือพี่หรือน้องที่ครอบครัวเดียวกันก็เขียนจดหมายสปอนเซอร์เพิ่มไปด้วยแล้วก็ยื่นหลักฐานของสปอนเซอร์อย่างเช่นบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารของสปอนเซอร์ อันนี้ก็สำหรับคนที่จะขอแบบรายปีนะครับก็พ่วงไปก็คือเขียนจดหมายแยกต่างหาก หรือหรือถ้าเกิดไม่ได้ทำก็คือใส่ในจดหมายแนะนำตัวไปก็ได้แต่ของเราเลือกที่จะเขียนเพิ่มต่างหากเพราะว่าเราก็จะแจกแจงได้มากขึ้นอีก อ่าอย่างเช่นแนวทางก็คือเราก็จะบอกว่าเราเคยไปไหนมาบ้างใช่ไหมคร่าวๆประเทศนี้ไปกี่วันอะไรแค่นั้นแล้วก็เคยไปเชงเก้นไหมประเทศไหนบ้างก็บอกกันไป ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์เป็นการบอกเขาว่าทำไมเราจึงควรได้รายปี อ่าเพราะเราเคยไปมาหลายรอบมากแล้วเราไปสารพัดประเทศแล้วประสบการณ์ท่องเที่ยวโชกโชนอะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นคนที่ขอรายปีก็คืออย่างที่บอกคือมักจะเป็นคนที่เคยไปเชงเก้นมาแล้วอย่างน้อยสองครั้งเพราะว่าแค่ครั้งแรกเนี่ยเคยมีหลายคนลองแล้วก็ยังยังคงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอแล้วไม่ได้ก็ลองในครั้งถัดไปนะครับ แล้วส่วนตัวแล้วก็จะแจกแจงเป็นข้อๆว่าทำไมเราจึงได้เป็นเชงเก้นรายปีแบบ multiple จริงๆมัน multiple อยู่แล้วแหละ <laughs> ก็แจกแจงเหตุผลกันไป ครับแล้วก็ที่เหลือของหลักฐานการทำงานก็คือพวกรูปภาพการทำงานของเราเอ่อถ้าเกิดว่าทำงานประจำก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่เกิดคนทำอาชีพอิสระก็อาจจะต้องมีหลักฐานยืนยันการทำงานอย่างเช่นพวกเว็บไซต์หรือว่าเอ่ออย่างของเรานี่ทำ YouTube แล้วก็ใส่ไปนะครับการติดต่อกับลูกค้าหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายหลักฐานการเงินก็มีออฟมีพูดในช่วงต้นคลิปไปแล้วว่า ขั้นต่ำก็คือการเงินของเราเนี่ยจะต้องได้ตามเกณฑ์ของเขาซึ่งต้องดูแต่ละประเทศแต่ถ้าเกิดเราซึ่งเรามีลงลิงก์เอาไว้อยู่แล้วว่าเกณฑ์ของแต่ละประเทศคือเท่าไหร่ในเว็บไซต์นั้นแต่ถ้าสมมุติเราเอาแค่คร่าวๆก็คือเอาสักหกสิบยูโรคูณจำนวนวัน ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทคูณจำนวนวันแล้วถ้าเกิดไปจำนวนวันน้อยก็บวกค่าตั๋วเครื่องบินบวกค่าโรงแรมไปด้วยถ้าเกิดจำนวนวันเยอะก็คือเอาแค่คูณจำนวนวันอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดเรามีหลักฐานทรัพย์สินอื่นๆอย่างเช่นโฉนดที่ดินหรือว่า ถ้ามีหุ้นอยู่ก็ขอใบรับรองพอร์ตหุ้นได้ แล้วก็หลักฐานการเงินอื่นๆที่เรามีเราก็รวบรวมไปเพราะว่าเขาจะดูโดยรวมนะครับถ้าเกิดเรามีเงินพออยู่แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ดูแต่เราก็ส่งไปเผื่อ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือหลักฐานความผูกมัดกับประเทศไทยหมายถึงว่าหลักฐานที่ยืนยันว่าไปแล้วเราจะต้องกลับมาแน่นอนซึ่งจริงๆแล้วใบรับรองการทำงานก็เป็นหลักฐานความผูกมัดอย่างหนึ่งไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครที่รู้ตัวว่าตัวเองอาจจะการงานไม่ได้แน่นมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพิจารณาเตรียมพวกนี้ไปเพิ่มแต่อย่างของออฟเนี่ยเรื่องตรงนี้ออฟคือไม่มี ไม่มีหลักฐานความผูกมัดแต่ก็วีซ่าผ่านมาได้นะครับแต่เกิดเรามีแล้วก็ส่งไปอย่างเช่นนอกจากเรื่องใบรับรองงานหรือว่าหลักฐานธุรกิจที่พูดถึงแล้วเนี่ยนอกนั้นก็มีถ้าเกิดใครมีลูกอ่าก็สูติบัตรของลูกกันไปนะครับหรือว่าผ่อนบ้านผ่อนรถหมายถึงว่าเป็นแบบทะเบียนรถยนต์หรือโฉนดคอนโดหรืออะไรพวกนี้ ว่าต้องกลับมาดูแลก็ส่งไปด้วยอะไรอย่างนี้หรือใครดูแลพ่อแม่ที่ต้องมีการนัดหมอหรือว่ามีแบบมีบัตรคนพิการอะไรอย่างนี้ก็ส่งเพิ่มได้ สุดท้ายแล้วคือสรุปอีกทีนึงนะครับว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องเงินสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวนะต้องมีให้เพียงพอตามจำนวนวันที่ตามเกณฑ์ของเขาอย่างที่บอกถ้าเกิดเอาคร่าวๆก็ สองพันห้าร้อย คูณจำนวนวัน ถ้าจำนวนวันน้อยก็บวกเครื่องบินบวกโรงแรมไปสำคัญคือเรื่องเงินถ้าเกิดเงินมีไม่พอก็คือเขาจะไปพิจารณาเรื่องงานถ้าไม่ได้ทำงานประจำก็ต้องเตรียมหลักฐานการทำงานให้เยอะแล้วก็ที่เหลือก็คือเรื่องของความผูกมัดกับประเทศไทยแล้วก็หลักฐานทรัพย์สินอื่นๆนะครับก็คือถ้าเกิดใครกลัวว่าไม่ผ่านก็คือเตรียมให้เยอะที่สุด แล้วเกิดว่าไม่ได้ออกเงินเองมีสปอนเซอร์ก็คือมีจดหมายสปอนเซอร์เสริมเข้าไปแล้วก็หลักฐานการเงินของสปอนเซอร์ที่จะออกเงินให้เราเพิ่มเติม ครับวันนี้ก็เป็นการแชร์แนวคิดให้ฟังนะครับถ้าเพื่อนๆที่จะขอวีซ่าท่องเที่ยวมีคำถามที่สงสัยนะครับก็สามารถถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ